วิดีโอนี้ก็จะเป็นการตะลุยโจทย์ของการแปลงลอเรนซ์ของเวกเตอร์สี่มิตินะครับ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ ก็คือมีผู้สังเกตสองคน ผู้สังเกต A กับผู้สังเกต B ทีนี้ที่ต่างว่าผู้สังเกต A หันหน้าไปทางนี้ แล้วผู้สังเกต B หันไป สามสิบสอง องศา ตามแนวแกน ตามแนวแกน Z นะครับ ตามแนวแกน Z สามสิบสอง องศา ดังนั้น B ก็คือเขาก็หันหน้าไป แกน Z ขึ้นใช่ไหมต้องหันหน้าเข้าไปในกระดานนะ ก็จะหันหน้าเข้าไปในกระดานก็จะเห็นหูเห็นผม อ่ะนี่ก็คือผู้สังเกตเป็นอย่างนี้ นี่คือ A นี่คือ B หันไปเป็นมุม สามสิบสอง องศานะครับ หันไปเป็นมุม สามสิบสอง องศา ทีนี้โจทย์บอกว่าถ้า A เห็น เวกเตอร์ R ตามที่โจทย์กำหนด B จะเห็นเวกเตอร์เดียวกันเขียนเป็นยังไง ทีนี้การทำโจทย์นะครับ ก็คือให้เรายึดตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่งสวมบทบาทว่าฉันเป็นใคร ฉันคือคนที่โจทย์ให้ข้อมูลมา ดังนั้นอันนี้โจทย์บอก A มา ก็คือฉันเป็น A และเขาก็จะเป็น B ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ว่าถ้าฉันอันอันนี้โจทย์ rotation เนอะโจทย์โจทย์หันหน้า ถ้าฉันจะหันหน้าไปทางเขาต้องหันด้านไหน นะถ้า A จะหันหน้าให้ไปทางเดียวกับ B ต้องหันด้านไหนคำตอบดูจากรูปก็น่าจะง่ายๆนะครับ A จะต้องหันหน้าไปทาง C C W จึงจะสามารถ หันทางเดียวกับ B ได้ นะครับข้อขั้นตอนที่สองก็คือการเขียน matrix นะครับโดยเชื่อการวิเคราะห์อันนี้เป็นหลักนะครับ matrix ที่เราใช้ก็คือการหันรอบแกน Z ทาง C C W เป็นมุม สามสิบสอง องศา ก็เขียนเป็นวงเล็บขึ้นมาเลย สี่คูณสี่ หันรอบแกน Z อะไรไม่เปลี่ยน Z ไม่เปลี่ยน เวลาไม่เปลี่ยนใส่ศูนย์ เหลือสี่ช่องนี้กดเครื่องคิดเลขนะครับตัวแรกคือ cos สามสิบสอง องศา คือ ศูนย์จุดแปดสี่แปด ตรงนี้ก็ cos ใช่ไหมก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสี่แปด นะครับ ต่อไปไซน์สามสิบสอง องศา ก็คือ ศูนย์จุดห้า สองเก้า เป็นบวกตรงนี้เป็นลบ ศูนย์จุดห้าสองเก้า ขั้นที่สองก็คือการเขียน matrix การแปลงขั้นที่สามคือการถามว่าเฮ้ยโจทย์ข้อเนี่ยเราแปลงอะไร โจทย์ข้อสามยังง่ายๆก็คือแปลงเวกเตอร์ r ตัวนี้แหละก็คือเราแปลง r ที่เท่ากับ สาม ไอ บวก สาม เจ บวก สาม เค แล้วเราก็เขียนตัวแปรของ b ไว้ก่อนเลยอันนี้คือของ a ใช่ไหม เราก็เขียนของ b เนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็เขียนติดตัวแปรไว้ ก็คือจะเป็น อาร์ ศูนย์ t prime บวก อาร์ หนึ่ง I prime บวก อาร์ สอง J prime แล้วก็บวก อาร์ สาม K นะครับก็เขียนตัวแปรไว้ขั้นที่สี่จึงเริ่มคำนวณนะครับก็จะเห็นว่าการทำโจทย์ตามด้วยวิธีการที่ผมสอนเนี่ยมันต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนฉะนั้นพวกเราอย่าอย่าพึ่งแบบว่าโผล่มาดึงเขียน matrix แล้วก็แปลงก็มีโอกาสผิดนะครับก็ขอให้เตรียมความพร้อมตามขั้นตอนนี้ก่อน แปลงเวกเตอร์ก็เขียนสล็อตอย่างนี้นี่คือสล็อตของ matrix นะครับ อันนี้คือช่องของใครช่องของฉันไม่ว่าฉันจะเป็น A หรือเป็น B ก็ตามอันนี้คือช่องของฉันในโจทย์ข้อนี้ฉันเป็น A ก็จะเป็นศูนย์ทำไมศูนย์เพราะว่า R ตัวตั้งต้นน่ะแกนเวลามันไม่มีนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราใส่ช่องของเขาไม่ว่าเขาจะเป็น A หรือ B ก็ตาม เขาเราติดตัวแปรใช่ไหมก็คือ อาร์ ศูนย์ prime อาร์ หนึ่ง prime อาร์ สอง prime อาร์ สาม prime แล้วก็คูณ matrix นะครับซึ่งคูณแบบสี่คูณสี่ โอเคนะหนึ่งเจอศูนย์ ศูนย์เจอสาม ศูนย์เจอสาม ศูนย์เจอสามฉะนั้นช่องแรกได้ศูนย์ต่อไปศูนย์เจอศูนย์ ศูนย์จุดแปดสี่แปดเจอสาม แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดห้าสองเก้า เจอกับสาม นี่คือช่องที่สองแล้วก็ศูนย์เจอสามตัวสุดท้าย ต่อไปศูนย์เจอศูนย์แล้วก็ลบ ศูนย์จุดห้าสองเก้า เจอสามแล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดแปดสี่แปด เจอกับสามแล้วก็ศูนย์เจอสามตัวสุดท้ายต่อไปศูนย์เจอศูนย์ ศูนย์เจอสาม ศูนย์เจอสาม หนึ่งเจอสาม กดเครื่องคิดเลขนะครับ เขียนสองตัวที่รู้ก่อน จากนั้นก็คำนวณเลขคำนวณเลขก็จากการกดเครื่องคิดเลขเนี่ย อันเนี้ยจะได้เป็น สี่จุดหนึ่งสามหนึ่ง นะครับต่อไปเราก็กดการคำนวณตัวนี้ซึ่ง ผลออกมาก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้าเจ็ด นะครับนี่คือการคำนวณเลข ดังนั้นเราจึงสามารถตอบได้แล้วว่าจาก R ของ B เนี่ยที่เดิมติดตัวแปรเนี่ยคำตอบก็คือเวกเตอร์ R ตัวเดียวกันก็คือจะเป็น ศูนย์ t ก็ขอข้ามนะครับไม่เขียนก็จะเขียนเป็น สี่จุดหนึ่งสามหนึ่ง i prime บวก ศูนย์จุดเก้าห้าเจ็ด j prime บวก สาม k prime นะครับ นี่คือคำตอบดังนั้น A เห็นเวกเตอร์ สาม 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 B จะเห็นเวกเตอร์ สี่จุดหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็สาม แบบนี้ทีนี้ อย่าเพิ่งข้ามนะครับตัวอย่างเนี้ย มันจะมีคำถามที่สอง